แน่นอนครับ ธรรมะสามารถเป็นยารักษาใจได้อย่างลึกซึ้ง โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เรารู้สึกทุกข์ เศร้า หรือหมดกำลังใจ ด้านล่างนี้คือข้อคิดทางธรรมะที่อาจช่วยให้ใจสงบและเบาลงได้ ข้อคิดธรรมะเพื่อคลายทุกข์ คลายเศร้า 1 ทุกข์มีไว้ให้เห็น ไม่ได้มีไว้ให้เป็นทุกข์เกิดขึ้นเพื่อให้เราเรียนรู้ ไม่ใช่ให้เราจมอยู่กับมัน เมื่อเราเห็นทุกข์ตามความเป็นจริง เราจะค่อยๆ วางมันลงได้เอง 2 ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป แม้ความเศร้าก็เช่นกัน ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วดับไป ความทุกข์ใจในวันนี้ วันหนึ่งจะผ่านไปแน่นอน เหมือนเมฆดำที่ลอยพ้นฟ้า 3 ความทุกข์ไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เกิดขึ้น แต่อยู่ที่ใจเราไปรับมันอย่างไร ถ้าเราฝึกใจให้เห็นทุกอย่างตามความเป็นจริง ไม่เติมแต่ง ไม่ยึดติด ความทุกข์ก็จะลดลงเอง 4 ใจที่ว่าง คือใจที่เบา ลองปล่อยวางความคิดบ้าง ปล่อยวางความคาดหวังบ้าง แล้วจะพบว่าความเบาสบายมันเกิดได้จากภายใน ไม่ต้องรอให้โลกเปลี่ยน 5 ธรรมะไม่ได้ช่วยให้เราหนีพ้นจากปัญหา แต่ช่วยให้เรามีปัญญาเผชิญกับมันอย่างเข้าใจ ไม่มีชีวิตใครที่ไม่เคยเจอปัญหา แต่ธรรมะจะสอนให้เราอยู่กับมันได้ โดยไม่ทุกข์มากเกินไป